สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระไม่รู้ที่พระเหมามานะครับ พระเหมาในบ้านมานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลง อี พี ช่วงบ่ายเท่าไหร่นะครับ พอดีธุระเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะสงกรานต์แล้วนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ พระเอ่อมีน้ำหนักนะครับ พระมีน้ำหนัก เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ จะมีคราบแป้งตามองค์พระนะครับ นี่ครับเป็นขุยๆขึ้นมานะครับ ข้างนี้จะติดหูนิดนึงครับ มีรอยยุบตัวนะครับ ตามองค์พระให้เห็นนะครับ ดูนะครับ ธรรมชาติของน้ำมันตังอิ้วที่ผุดขึ้นมาตามเนื้อนะครับ จะเห็นมีสีขาวสลับเหลืองนะครับ สีขาวสลับน้ำตาลนะครับ เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนี่ก็เป็นน้ำมันตังอิ้วนะครับ ซุ้มข้างนี้จะติดนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับ ให้เห็นเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลงกล้องด้านหลังกันนะครับ มีรอยพุนเหมือนรูเข็มนิดนิดๆนะครับในแถวๆนี้นะครับ นี่เลยครับ เปิดแบ่งปันนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการบูชาพระสมเด็จที่เหมาในบ้านมานะครับ อันนี้เป็นพระที่เหมามานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมดูดีนะครับ พระเหมามานะครับ ถ้าแสงไม่พอก็จะเกิดกระพริบกระพริบนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ได้นะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ มิตินะครับ ดูมิตินะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เป็นพิมพ์ หกชั้นอกตลอดนะครับ จะมีแตกลายงาตามองค์พระนะครับ ดูมิติของพระนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมกันนะครับ จะได้ดูเนื้อกันนะครับ นี่นะครับ หูชัดเจนนะครับ เส้นคอชัดเจนนะครับ มีเส้นใต้แขนนะครับ ตรงนี้ครับ ใต้รักแร้ครับ ฐานปลายฐานคมนะครับ คม คมกริบเลยนะครับ ด้านหลังกันนะครับ พอสวยนะครับ พอสวยนะครับ หูชัดเจนมากนะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันกันนะครับ เบาๆนะครับ เอาเบาๆนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระคงนะครับ พระคงนี่ผมไม่ทราบนะครับ ว่าเป็นกุเก่ากุใหม่อะไรยังไงนะครับ ไม่ทราบว่าเขาดูกันยังไงนะครับ อันนี้เราเห็นว่ามีแร่ดอกมะขามด้านในเราก็ เออน่า สนใจนะครับ แล้วก็มี ครูบามี ผู้สร้างหลายท่านนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับ เราจะเห็น มีแร่มะขามตามองค์พระอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เส้นคอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ปรับไฟ เส้นคอตรงนี้ก็ติดอยู่นะครับนี่ครับ ติดนะครับติด ลางๆนะครับ โพชัดมากนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นเม็ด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 เลยนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับก็มี พอสวยนะครับพอสวยหน้าอาจจะหายไปแล้วนะครับสึก สะดือติดนิดๆนะครับ รัศมีคมชัดนะครับใบโพคมชัด พระคงนะครับพระคง พระคงลำพูนนะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับเอ่อเปิดแบ่งปันกันนะครับ วันนี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นพระรอดนะครับ ด้านบนหักไปแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะหักจาก กุหรือไม่ก็หักจากการเก็บนะครับเก็บไม่ดีนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับพระรอดองค์นี้เนื้อสวยนะครับ มิตินะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ นี่เลยครับ อืม หูนี่ สวยนะครับมีตุ่มๆเหมือนขอเบ็ดเลยนะครับ เส้นแตกก็ยังคงไว้นะครับ มีเส้นแตกลงมาข้างแขนนะครับลงมาตรงนี้นะครับ ตรงฐานมีเส้นนะครับมีเส้นวิ่งวิ่งจากนี่ไปยาวไปนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อคล้ายๆพระคงนะครับ มีเม็ดแร่อะไรไม่รู้ครับตรงนี้นะครับ แบบนี้น่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่า องค์ก็ ใหญ่นะครับ ใบโพติดชัดนะครับแต่เพียงแต่ท่านบน มีบิ่นไปนะครับ ดูด้านบนที่บิ่นไปนะครับก็จะมีคราบ ดำๆติดคาดว่าหักมาจากด้านในกุนะครับ ไม่ใช่หักใหม่นะครับนี่ครับ องค์นี้แบ่งปันเอาเบาๆกันเลยนะครับเบาๆเลยนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับส่งมาทางไลน์ได้นะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดองค์นี้เป็นพิมพ์ชะลูดนะครับ จะมีเอ่อ คราบน้ำว่านนะครับ ผุดออกมาจากในเนื้อเป็นเม็ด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 นะครับ ที่เราเห็นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ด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 ขึ้นมาเลยนะครับ บัวก็คมเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะมีเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่มีทั้งดำทั้งสีออกทองน้อยๆนะครับ มีว่านมีมวลสารนะครับ องค์นี้นะครับ เอาเอาเบาๆนะครับ เอา เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ พระนางพญานะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นางพญาลงรักปิดทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นเป็นพิมพ์อะไรนะครับ คือลงรักจนแบบว่า ปิดทอง อันนี้น่าจะเป็นทาทองนะครับ ไม่ใช่ปิดทองธรรมดานะครับ เหมือนเอาทองมาทาด้านหน้านะครับ นี่ครับ จะมีเส้นๆออกมาตรงนี้ครับ เหมือนเป็นรอยพู่กันนะครับ นี่ครับ คือเจ้าของน่าจะ เอาไปลงรักแล้วก็มาทา ทาเอาไว้นะครับ สวยนะครับ สวย ผมไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ แต่ลงรัก เก่านะครับ แล้วก็ทาทองเก่ามาแล้วนะครับ องค์นี้ผมเปิดแบ่งปันนะครับ แบ่งปันกันเลยนะครับ หลุดเป็นหลุดนะครับวันนี้ เปิดแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น หลวงพ่อโตนะครับ กุวัดตาขาวหายนะครับ ที่ พิษณุโลกนะครับ ที่เขาบอกกันว่า หลวงปู่สุขนะครับ ปลุกเสกนะครับ เป็นพระกุ ฝากกุไว้นะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ ประวัติผมก็ไม่ไม่ได้ทราบชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ในพื้นที่ ก็พอมีราคานะครับ ตรงนี้มีเหมือนขี้ยุงนะครับ พิมพ์คมชัดเจนนะครับ ติดหน้าตานะครับ ชมด้านหลังนะครับ องค์นี้พร้อมเลี่ยมมานะครับ พร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ องค์นี้ผมเอาเอาแบ่งปันกันนะครับ เอาแบ่งปันกันนะครับ เอาเอา เอาห้าร้อยนะครับ เอาห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจสามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ วันนี้เนื้อโลหะจะมีน้อยหน่อยนะครับ องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับ พระเทช่อนะครับ แต่งตะไบมาแล้วพระเทช่อนะครับ ก็จะมี ก็จะมีแบบเหมือนกับว่าเป็น เส้นด้านข้างนะครับ ก็จะมีการตะไบตะไบตะไบนะครับ มีช่อก็จะใบ เก็บให้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันนะครับ ให้ดูเนื้อกันนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ดูเนื้อนะครับ เหลืองอมเขียวนะครับ ข้างหูลึกนะครับ ลึก ตรงนี้ลึกมากนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ ตรงนี้จะหย่อนสวยไปนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตา หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ด้านหลังมีก่อนไปนิดนึงนะครับ ลงกล้องนะครับ ลงกล้องให้ชมกันนะครับ เนื้อจะยุ่ยๆเหมือนดินดินทรายนะครับ ด้านบนปลายเสียนจะแหลมนิดนึงครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ แล้วก็มี เป็นดินเผานะครับ เป็นดินเผา เป็นดินเผาเนื้อก็จะมี ทั้งแดงทั้งดำนะครับ องค์นี้เอาเบาๆเอาเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น หลวงปู่ศุขเนื้อผงคลุกรักนะครับ มีเม็ดรักติดด้านหลังนะครับน่าจะใช่นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมกันนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อที่เกินมาแล้วโดน มือสัมผัสนะครับ ลงกล้องกันนะครับ สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันนะครับเอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ วัดพับนะครับ มีเนื้องอกเป็นตุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ บางจุดเป็นเนื้องอกนะครับบางจุดก็เป็นไข่ที่ขึ้นมานะครับ ด้านหลังนะครับ คราบแป้งคราบฝ้านะครับ ยิ่งจับเนื้อยิ่งมันนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจับมากนะครับ เห็นเนื้องอกๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ อดดูไม่ได้นะครับ อดหยิบมาส่องไม่ได้นะครับสวยนะครับนำมาแบ่งปันนะครับวันนี้เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ สนใจต่อรองราคากันได้แต่อย่า ต่อเยอะเลยนะครับพี่ๆนะครับ กว่าจะได้พระแต่ละชุดมานะครับไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย แล้วก็ต้องให้ค่าในหน้าเขาอีกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับขอบคุณครับ